ตี 2ครับตี 2ตี 2ครับตอนนี้ เคอร์ฟิวเป็นไงบ้าง ว่าจะออกมาสำรวจตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนนะครับกับตี 1ครับ แต่ว่า มัวตัดต่อวิดีโออยู่นะครับ ดูข่าวด้วยฮะ ในหมู่บ้านผมนี่เงียบจัง อ๋อมันก็ยังสว่างนะฮะ แต่ละหลังก็มีไฟมีอะไรอยู่ มันเงียบตรงที่ ถนนมันไม่ค่อยมีรถนะสินะครับ เป็นเวลาที่ดึกๆที่จะไม่ค่อยมีรถซึ่งเมื่อกี้ทำไมมันมีรถผ่านหนึ่งคันนะ นะฮะ สี่แยกนี้เป็นไงบ้าง ผ่านไปแล้วหนึ่ง และ เราก็จะมาแวะดูนะฮะ แสดงว่าทำความสะอาดได้ดีเรียบร้อย ต้องมาดูกันหน่อยนะครับ ยังไงบ้างนะครับ เขาจะบอกว่าปิดใช่ไหม อ้าวปกติมันต้องปิดไม่ใช่เหรอต้องปิดใช้บริการไม่ใช่เหรอ ปิด งดใช้บริการ นะฮะ อาหาร เหลือนิดหน่อย ไข่ ก็เหลือนิดหน่อย ไปกันเถอะ พรุ่งนี้เที่ยงคืนก็ อันนี้อะไรแหละ งดขายแล้วเนาะ เฉพาะวันนี้บ่ได้นี่แต่ว่าวันพุธ
เหลือวันที่ 3
แต่วันที่ 3กับพรุ่งนี้อะเนาะ ก็เขายังช่วยได้ยุดพังเนาะ <laughs> ไข่กาดึกก็ไปได้ยาการไม่ได้ตั้งไว้อีกอะเนาะ สงสัยกว่าจะอันนะ เอาละฮะ วันนี้วันที่ 2อยู่นะครับแต่ว่าวันที่ 3ตอนตี 2นะ ไฟตรงนี้มืดจัง แวะ ไปดูเซเว่นกันหน่อย เซเว่นอยู่ด้านหลังนี่เอง คือเรียกว่า ถึงจะไม่เคอร์ฟิวเขาก็เตรียมตัวกันแล้วนะฮะหลังจากเริ่มมีประกาศเห็นไหม ตี 2ปกติ ร้านก๋วยเตี๋ยว และก็ร้านอาหารตามสั่งอะนะ มันจะขายกันอยู่นะฮะถึงตี 3ตี 4อย่างเงี้ย แล้ว โอเด้งก็ จริงๆเขาอยู่ถึงตี 3นู่นแหละ ตี 4นู่นแหละ น่าจะประมาณนี้เซเว่นทำงานอยู่ นะครับเข้าไปเที่ยวนิดนึงไป แวะมาดูเล็กน้อยเพราะพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกันอีกแล้วตอนเที่ยงคืนใช่ไหม ตอนเที่ยงคืนเป็นต้นไปทำงานเริ่มตี 5ใช่ไหมเนี่ยตายตายตาย ก็พักผ่อนนอนหลับกันนะครับ ซึ่งเซเว่นเราจะเอาอะไรเพิ่มไหม ไม่เอาละ เดี๋ยวรอเซเว่นปิด รอเซเว่นปิดแล้วก็ มันก็คงจะมืดนะครับแถวนี้ นะ รอเซเว่นปิดและลานตรงนี้เดี๋ยวใครที่ชอบนัดตีกันตอนเซเว่นปิดนะครับมาเลยนะวันนั้นเลยนะ คือพรุ่งนี้เลยนะครับ รับรองนะฮะ เป็นวันที่คุณกำลังเฝ้ารอนะฮะ รอตอนเซเว่นปิดก็จะตีกันนะครับเชิญเลยนะครับ